Tell me that you love me, tell me it was worth it, all the pain you
เอานะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมเองครับคุณเดลครับแล้ววันนี้นะครับผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับสุดๆนะครับผมโอเคพระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะครับตอนนี้นะครับก้าวคุงนะครับกำลังจะได้เป็นอิสระภาพแล้วนะครับผม นี่นะครับหลังจากการที่อยู่กับผมนะครับทรหดอดทนมาอย่างเนิ่นนานนะครับเขาได้คุยกับแจ็คและลุงโทนี่นะครับแล้วก็จะได้ไปร่วมงานกันแล้วนะครับก็ ดีใจด้วยนะครับผมที่คุณจะได้เป็นอิสรภาพแล้วก็อยู่ดีกินดีมีความสุขแล้วนะครับผมโอ้ my god นะครับผม อ่ะ ไปอยู่กับลุงโทนี่นี่จะเป็นคนขยันไหมครับ
ก็ต้องเป็นคนขยันแล้วครับต้องเปลี่ยนตัวใหม่ครับ
ต้องตื่นเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอยู่กับคนขยันก็เป็นคนขยันนะครับผม ขนาดผมเป็นคนขยันผมยังเปลี่ยนเขาไม่ได้เลยผมหวังว่าลุงโทนี่จะเปลี่ยนเขาได้ สู้ๆนะลุงนาย
What the fuck? What the fuck was that?
โอเคขอให้โชคดีไอ้หนุ่ม ไฮไฟหน่อยดิ นี่แหละคนพูดเป็นนะครับคนเข้าสังคมเป็น ก็จะได้ในสิ่งที่ดีๆนะครับส่วนผม พูดไม่เป็นนะครับ <laughs> จริงผมพูดไม่เป็นนะครับไอ้พูดเล่นพูดปลอบแปรอะไรผมพูดไม่เป็นเลยนั่นแหละผมเลย อยู่แบบนี้ไง โอเคครับ เจ้าเนมินาซังซโยนาระบ๊ายบาย
บ๊ายบายสกิได้สกิ
Yeah. ก้าวครับวันนี้จะมาทำอะไรนะครับ
วิธีใส่เกงในแบบเกรียนๆนะไม่ต้องถอดกางเกงก็ได้
โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยพระเจ้า
มันเกรียนมากเลยนะท่านผู้ชม
โอ้หมายังเห่าเลยอ่ะ
มันเริ่มจาก นี่ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไป ปุ๊บเอามือล้วง
เย็ดโด
อย่างนี้ครับท่านผู้ชม
มันมีวิธีใส่แบบนี้อยู่ด้วยเหรอแบกริว
ผมคิดขึ้นมาเองเพราะผมขี้เกียจถอดกางเกง อยู่ไหนวะ
ตอนนี้ครับเขากำลัง
งม
งมหา ปลาชะโดอยู่นะครับ
แล้ววิ่ง
ให้ตายเถอะโรบิน
หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมจับขาตัวเองครับค่อยๆถอดลงตรงนี้
หลังจากนั้นนะครับ
หาผ้าอะไรมาปิดก็ได้ อยู่ไหนวะ เออ
ก็หากางเกงไม่เจอนะครับ
อ๋อกูรู้แล้วกูใส่อะไรผิด
お前は
กูรู้แล้วทำอะไรผิด
ใส่ผิดข้าง
เปล่า
ใส่ผิดข้าง
เขาเรียกว่าคนละวิธีไอ้วิธีนี้มันยากไง เราก็จะไม่ให้ท่านผู้ชมใส่แบบยากๆเราจะให้ท่านผู้ชมใส่แบบง่ายๆนี่ครับท่านผู้ชม
นี่ไง ว่าลุงโทนี่พาทำเพลงแน่นอนเลย
นี่ท่านผู้ชมใส่เข้าไปเลยใส่อย่างนี้ไปเลย เสร็จแล้วครับ
ให้ตายเถอะโรบิน
เสร็จแล้วครับ
มึงใส่แบบนี้ไปเดินตลาดรับรองแม่งโคตรเท่ พวกมึงนอน กูจะไม่นอน เพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม น่าจะไปจดไอ้ลิขสิทธิ์อันนั้นของมันไหมลิขสิทธิ์ YouTube อ่ะ
เดี๋ยวผมซื้อบีทก่อน
เหรอ
ซื้อบีทเท่าไหร่1,000
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเองไม่จดลิขสิทธิ์แล้วให้คนอื่นเอาไปใช้อ่ะเองจะเป็นเหมือนในช่องนั้นเลยช่องนักบุญอ่ะช่องอะไรวะ
ไอ้เหี้ยก๊อปเจ็บได้
EZN อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่ก่อนมันเป็นนักบุญนะมันไม่จดลิขสิทธิ์อ่ะมันให้คนใช้แบบกระหน่ำเลยแล้วคราวนี้ไม่รู้มันคิด ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรของมันอ่ะอันนี้อ่ะมันไปจดลิขสิทธิ์อ่ะแม่งโดนกันแบบพรึบเลยอ่ะเกือบทุกช่อง
น่าจะรวยเลยทีนี้
นั่นแหละ ช่องนั้นแม่งพี่โคตรรักมันเลยสมัยตอนพี่ตีลังกาแต่ก่อนพี่เอาเพลงมันมาทำไม่มีลิขสิทธิ์ทุกอันทุกวันนี้เพลงใหม่ๆมันจดลิขสิทธิ์หมดแล้ว แล้วเพลงเก่า 2-3 อันมันไม่จด เก่ามากๆมันก็จดอยู่
เป็นไง วิธีใส่เกงในแบบเกรียน
อันนี้ก็ใส่กางเกงในแล้วเนี่ยแม่งเหงื่อออกเยอะชิบหายเลย
ร้อนร้อน
อากาศมันร้อนนะครับสุรินทร์ โทนี่อยู่ไหนนะโทนี่อยู่ไหน
เพชรบูรณ์ครับ
คุณลุงโทนี่อยู่เพชรบูรณ์งั้นเหรอครับ
ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ไปเจอกันที่อุบล
โอ้โหอย่างแซ่บนะครับผม ชอบแต่อะไรนะไอ้ไมเมสวนไปจับกุ้ง lobster กับลุงโทนี่อะไรแล้วก็มีไอ้เกรียนๆนั่นน่ะอย่างชอบมันเลยแม่ง แจ๋วใช่ไหม
ไอ้แจ็คปะโพอ่ะ
ไม่ใช่แจ็คแปมโฮยังไม่ดูแค่ทีมไมเมสวนเฉยๆ นั่นแหละ เดี๋ยวเจอช่องเดลต้ารันนิ่งไป
ในส่วนนี้จับหำไอ้จับหำโทนี่
ไปอันนี้ไปอะไรนะ ไปจัดการวัวของลุงหมอวัวลุงมีเยอะนะใช่ไหม
ไปเผาฟาร์ม
ไม่เราไม่เผาฟาร์ม
นี่เราต้องเผาฟาร์ม
เราต้องขโมยวัวลุงไปขาย
ตัวละ5,000ตัวละหมื่นเลย
ตัวละ50,000ไม่ใช่บ่ วัวลุง
วัวลุงแพงจัด
เออ นั่นแหละ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม รู้ไหม
เพราะว่าแก
ลุงใช้เองเพาะพันธุ์วัว
ไม่ใช่
ใช่
แกผสม ให้วัวกินวัวเลยอารมณ์ดีตัวเลยใหญ่ ยังไม่รู้บ่แก ให้วัวกินนะ
ว่าสอบเขาสอบไปตรวจแน่
ขอโทษด้วยนะครับลุง โกเมนาไซเน่ ซึมิมาเซนเชตโตมาเตะ แต่งตัวยังหล่อที่